สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับน้องเนยรีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องเนยมีรถแบรนด์น้อง Mitsubhishi นะคะ มาฝากพี่ๆนะคะ ทั้ง สี่ สไตล์กันเลยนะคะ แล้วก็แต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์เนี่ยน้องก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะเนาะแล้วก็ไม่ได้มีแค่แบรนด์มิตซูนะคะ ทางร้านเรายังมีอีกหลายรุ่นหลายแบรนด์แต่ว่าวันนี้ขอมัดรวมน้องมิตซูให้ดูกันก่อนเลยนะคะ ไปดูคันแรกกันเลยดีกว่านะคะ น้องก็คือน้องปาเจโร่คันนี้เลย มาในปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาหน้าร้านเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะผ่อนก็จะประมาณ หมื่น กว่าบาทนะคะ ก็คือหมื่นต้นๆหรือว่าหมื่นนิดๆนะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้เนาะใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลย เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานในช่วงสงกรานต์มากจริงๆนะคะ ข้างในกว้างขวางเบาะหนังนะคะ สีเบจโอ้โห ใช้งานได้ดีแอร์รอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ และเดี๋ยวเราไปดูคันที่สองกันต่อเลยดีกว่านะคะ ก็จะเป็นน้องตัวนี้อ่าคันนี้นะคะน้องจะโดดเด่นในเรื่องของตัวสีนะคะ แล้วก็ชุดแต่งก็คือน้องจะมาในคันสีน้ำตาล แล้วก็คันนี้เป็นน้องไททันชุดแต่งโฟร์วิวรอบคันหรือว่าทั้งคันเลยก็ว่าได้นะ แค่ชุดแต่งเนี่ยก็มูลค่าร่วมแสนกว่าบาทกันแล้วนะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้เนาะราคาของน้องเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะผ่อนก็จะพอๆกันเลยประมาณหมื่นนิดๆหมื่นต้นๆนะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้เนาะแล้วก็นี่ไม่ว่าจะเป็นชุดหน้าล้อแม็กซุ้มล้อหรือว่าในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ก็คือแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราไปดูคันที่สามกันต่อเลยนะคะคันที่สามก็จะเป็นน้องตัวนี้นะคะ เป็นไททันนะคะ เป็นตัว สี่ ประตูนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัว จี แอล เอส Plus อย่างนั้นเองนะจ๊ะ วี ที Turbo เนาะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้ ยกสูงค่ะ น่าใช้งานมากๆเอาไปต่อยอดอาชีพได้เลยนะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้ ลงแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะซุ้มล้อก็เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบาย ในส่วนของเรื่องราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะผ่อนก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะสำหรับน้องตัวนี้คันสุดท้ายของเรานะคะ ก็เอาใจวัยรุ่นหน่อยก็แล้วกันนะคะ ใครที่ชอบแบบแนวซิ่งๆนะคะ ก็จะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นตัวเมกาแคปนะ มาในปี สองพันสิบสี่ ราคาเนี่ยอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะจ๊ะ ผ่อนก็ หกพัน เจ็ดพัน พอๆกันนะคะ แต่ว่าคันนี้น้องจะมาในตัวเตี้ยนะคะ แล้วก็ลงแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ท่อเนี่ยบึ้มบึ้มบึ้มอย่างแน่นอนนะจ๊ะสำหรับตัวนี้เราก็มาในปี สองพันสิบแปดเนาะหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับส่วนหน้าของน้อง แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาเลยที่ช่องทางนี้ทางเรานะคะ มีการรับประกันสูงสุด สิบ ปี หนึ่งแสน กิโลให้กับคุณลูกค้าขาด้วยนะคะ แล้วก็มี warranty ว่าไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับกอไม้มาอย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าจะมารวมมิตรรถอะไรให้ดูให้ชมนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้น้องเนยก็ต้องขออนุญาตลาพี่ทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ